สวัสดีครับทุกคน และสำหรับคลิปวิดีโอเกม Ark ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิว mod Godzilla กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนที่ผมได้รีวิวเป็นเจ้า Godzilla Max 1ตัวนี้ไปใช่ไหมครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะครับผมก็เคยรีวิวเป็นเจ้า Godzilla Legendary ตัวนู้นไปเป็นที่เรียบร้อยในช่องแล้วนะครับผมก็ใครไม่ดูก็สามารถลองไปดูในช่องกันได้เลยนะครับผมนะหรือว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะ ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู mod Ark ตัวเดิมนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla Legendary ข้างหลังตัวนี้นะครับแต่บอกเลยนะครับว่าตัวเดิมเวอร์ชั่นที่แบบไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำ mod Godzilla ตัวนี้นะครับผมให้มีทางด้านของร่าง Godzilla Evolve กันด้วยนะครับผมนะโอ้โหจับไปเป็นเรื่อง Godzilla X Kong The New Empire นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผม Godzilla Legendary ตัวนู้นนะครับผมก็เคยมีเป็นทางด้านของ Godzilla ตัวปกติตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นทางด้านของ Godzilla Burning นะครับผมนะผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละยังไงก็สามารถไปดูกันได้ที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็มา Godzilla Evolve นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บอกเลยว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับอันนี้คือมาแบบ first impression ไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผมนะอ่ะมาจังหวะนี้ตอนนี้ใส่ชุดเกราะแล้วนะครับผมตอนแรกไม่มีชุดเกราะนะเป็นชีเปลือยนะครับตอนนี้มาอัปเกรดแล้วเนาะอ่ะอันนี้นะครับผมเล่นไปแล้ว EP ที่แล้วนะวันนี้มาครับผมเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมแต่นั้นแต่นี่เห็นไหมทุกคนถ้าใครยังจำได้นะครับผมก็จะคุ้นเคยมุมมองมุมนี้แล้วก็หน้าตาของเจ้าตัวละครตัวนี้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นไปแล้วนะแล้วก็นี่ไงที่ผมจะบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตเป็นทางด้านของนี่นะครับ Godzilla Evo เข้ามานะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งวิธีการจะทำให้เป็น Godzilla Evo เนี่ยทุกคนก็จะต้องใส่นี้เข้าไปนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของ Evolve Nuke นะครับผมหรือว่าเป็นเหมือนกับนิวเคลียร์ร่าง Evo นั่นเองนะครับเพราะว่าทุกคนสังเกตไหมว่าร่างก่อนอันนี้ที่เป็นร่าง Burning อ่ะจะต้องใช้อันนี้นะครับผมมันก็เขียนว่า Atomic Nuke นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะกลายร่างเป็น Burning นะแต่อันนี้นะครับผมจะกลายร่างเป็น Evo นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปใส่นะครับจังหวะนี้แปลงร่างแปลงร่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตกด้วยจังหวะนี้เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ทุกคน ชิดเคสวยจัด มีเป็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วยนะครับเมื่อตะกี้จากข้างล่างเลยแล้วก็โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะผมบอกเลยเฮ้ยเท่มากทุกคนดูดิทุกคนดูตัวโมเดลนะ ตัวโมเดลแบบ อะไรมันจะสักขนาดนี้วะเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่อะดูดินี่คือ Godzilla 2024 ร่าง Evo นะครับผมนะของ mod Godzilla ในเกม Ark นั่นเองโอ้โห สวยจัดอะแล้วเทียบกับแมสวันดิแมสวันตัวเล็กไปเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหเป็นไงล่ะดูลักษณะ detail ร่างกายนะครับผมมีเป็นหนามตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ครีบหลังโคตรเป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะครับทุกคนพร้อมกับตรงหางตรงนู้นนะครับผมที่เป็นเหมือนกับคล้ายสเตโกซอรัสนั่นเองนะครับเป็นหางหนามแบบนี้นะแต่ว่าโอ้โหดูดิสีแบบจี๊ดมากเลยนะครับทุกคนโคตรสวยอ่ะเอ้ยชอบเลยเว้ยเฮ้ยเห็นแล้วแบบ สุดจัดอะผมบอกเลยนะครับมาลองขี่ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงปึ๊บขี่หน่อยปึ๊บนี่โอ้โห สุดจัดนะครับผมบอกเลยอ่ะเรามาลองมาดูกันที่แอนิเมชันกันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่โอ้โหตอนเดินนะครับผมมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ค่อยๆเดินเนาะกระโดดได้ไหมเฮ้ยกระโดดอ๋อไม่ใช่กระโดดทุกคนท่า spacebar นะครับผมเป็นท่าโหมดคลานนะครับโอ้โหทำดีจัดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันดูท่าเดินกันก่อนนี่ท่าเดินจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือเดินสามารถสร้าง damage ได้นะแล้วก็ท่าวิ่งเป็นไง นี่โอ้ยเหมือนในหนังจัดทุกคนดูท่าวิ่งดิวิ่งเหมือนคนเลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะนะครับแต่ก็ขออนุญาตไม่ลงน้ำก็แล้วกันนะตอนแรกก็จะพาไปดูน้ำนะครับแต่ไม่ลงดีกว่าเนาะโอเคในน้ำก็คงจะเป็นทั่วไปนะแอนิเมชันแบบว่ายน้ำใช่ปะ เอาชิบหายในน้ำทุกคนในน้ำไม่ว่ายน้ำเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเอานึกว่าว่ายน้ำนะครับไม่ลงก็ได้ทางนั้นอ่ะประมาณนี้นะครับโอ้โหดูดีจัดอ่ะนะครับโคตรเท่อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill กันดีกว่านะครับว่าแต่ละท่าของมันเนี่ยสามารถที่ทำอะไรกันได้บ้างนะครับเริ่มต้นจากการคลิกเมาส์ซ้ายกันก่อนเนาะ ปึ๊บ อุ้ย เป็นการชกใส่ศัตรูแบบนี้นะครับผมโคตรชอบเลยอ่ะมีเป็นเอฟเฟกต์ตามมือมาด้วยอ่ะดีจัดเลยนะโอ้โหสุดยอดนะครับผมแล้วก็คลิกขวาเป็นยังไง นี่คลิกขวาเป็นการกระทืบเท้าทุกคนสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ดีจัดอ่ะผมชอบมากทุกคนดูดินี่ชกนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนก็คือท่า X นะครับดูซิว่าท่า X เป็นยังไง เฮ้ยโอ้โหท่า X เป็นการฟาดหางนะครับทุกคน สุดจัดอะนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็ต่อไปครับทุกคนท่า Q ครับเป็นยังไงดูซิท่า Q เฮ้ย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  หุยทุกคนดู โอ้ เป็นการพ่น Atomic Breath นะครับทุกคนแต่ว่าพูดตรงๆนะครับว่าเอฟเฟกต์ที่ลำตัวมันดีมากเลยนะแต่ว่าทำไมตอนพ่นมันออกเป็นเหมือนกับเส้นอะไรวะเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยวะเนี่ยเส้นเล็กนิดเดียวเองนะครับผมนะเสียดายมากเลยนะ ท่า Q ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาท่า X แล้วท่า Q แล้วก็มีท่าอะไรอีกวะมีท่า O ท่า O เป็นยังไง อ๋อ เฮ้ยทุกคนมีท่านอนด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหต้องพูดว่าความคิดไอเดียดีเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนะเฮ้ยคิดดูดิคนสร้างเขาแบบเก็บทุกรายละเอียด detail จริงๆเลยนะก็คือกด O เนี่ยเป็นการนอนแล้วก็สามารถลุกขึ้นได้แบบนี้นะครับผมนี่มีเป็น F4 Effect เรียบร้อยเลยนะเฮ้ยสวยงามว่ะโคตรชอบเลยนะอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูท่าเพิ่มเติมกันต่อนะครับวันนี้ผม list เอาไว้นะต่อไปนะครับทุกคนก็คือท่า Shift X นั่นเองอ่ะมาลองดูนะครับว่าท่า Shift X จะเป็นยังไงโอ้โหท่าแม่งเยอะจัด ท่า Shift X ครับเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ว้าวทุกคน โอ้โหเป็นท่าระเบิดพลังครับเอาชิบหายแล้วก็เสื้อแมสวันผมหายเลยเหรออ๋อไม่หายยังอยู่โอ้โหตกใจหมดอะ ดูนะชาร์จพลังครับชาร์จพลังชาร์จพลัง nuclear pulse โอ้โห โหยบอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรโหดทุกคนโคตรดีอะนะครับคือถ้ากด X เฉยๆเป็นการอะไรนะเมื่อกี้อ๋อเป็นการฟาดหางแต่ถ้ากด Shift X นะครับจะเป็นการอย่างนี้ชาร์จพลังดู3 2 1นี่โอ้ยยิ่งใหญ่อลังการทุกคนสุดจัดอะนะครับแล้วก็อ่ะต่อไปครับผมถ้า Q ต่อ Shift Q นะครับเมื่อกี้ถ้า Q แล้วพ่น Atomic Breath ถ้า Shift Q เป็นยังไง เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋ออุ้ยอุ้ยชาร์จเหมือนในหนังเลย ว้าว โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห โอ้ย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  โอ้ เมื่อกี้นะครับอย่าไปสบประมาทท่า Q ท่า Atomic Breath ของมันนะครับถ้าคุณยังไม่ได้กดท่าไม้ตายท่านี้นะโอ้โห เฮ้ยสุดจัดอะผมบอกเลยนะครับโคตรเท่โคตรดีเลยนะครับโอ้โหเป็นยังไงทุกคนอย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้นะโอ้แบบโคตรแบบโคตรขนลุกเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ spacebar นะครับก็คือเป็น crawl mode นะก็คือเป็นการคลานนะคลานแบบนี้โอ้โหคลานคลานเอ้ยเอาอุ้ยเฮ้ย คลานแล้วกด shift เป็นการวิ่งนะครับทุกคนพร้อมกับการสร้าง damage โดยรอบเหรอเฮ้ย สุดจัดท่าอะไรวะเนี่ย ว่าทำไมตอนแรกคือแบบไม่สามารถคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาได้นะครับตอนกดคลานเนี่ยแต่ว่ามันสามารถเนี่ยใช้ท่าพวกนี้ได้แทนนะดูดิคือคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวากด X อะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถกด shift เพื่อที่จะอุ้ยดูเฮ้ยอารมณ์เหมือนชิโม่เลยทุกคนเนี่ยประมาณเนี้ยคือเดินไปไหนก็ตายหมดอะพังพินาศหมดตอนนี้ขึ้นไปขึ้นไปสวยไปไปไปโอ้โหแต่ว่าบอกเลยนะครับว่าโคตรกิน stamina เลยนะ stamina นี่คือลดวบเลยนะครับถ้าใช้ท่าคลานแล้วก็กด shift ไปข้างหน้าเนาะดูดิสักทีเป็นไงอุ้ย <laughs> โคตรเท่เลยนะครับผมนะสำหรับ skill ต่างๆนะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของท่าคำรามนั่นเองดูซิว่าจะเป็นยังไงท่า C นะครับ ว้าว โอ้สุดจัดครับไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับจังหวะนี้นะโหถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะแล้วคือแบบทุกอย่างครบอะเขาเก็บ detail ละเอียดมาดีมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าแบบโคตรชอบมันเลยนะครับผมนะแล้วก็ที่จริงแล้วมันจะมีน่าจะเป็นท่า control ด้วยนะครับที่เป็นมีมต่างๆแต่ผมขออนุญาตไม่กดนะเพราะว่าถ้ากดแล้วเนี่ยกลัวจะโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ได้เวลาลุยแหลกแล้วครับโอ้โหลุยกันบ้างดีกว่าครับผมขวามือเป็นทางด้านของ Brachiosaurus มาครับจังหวะนี้เอาตัว Atomic Breath ธรรมดาก่อนยิงไปเพื่อน ยิงยิง ตามมือไหมตามมือดิเอาชิบหายยิงไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยเอาทำไมไม่โดนทำไมไม่โดนชกเลยเรียบร้อยไปโดนก็ชกเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหดูเอฟเฟกต์ดิแม่งอย่างเท่เลยอะเจออะไรก็พังหมดพังไม่ได้หมดกระทืบโอเค สวยงามครับข้างหน้ามีสไปโนซอรัส ชกไม่โดนว่ะต่ำเกินเหยียบมันเลยสวยงามจังหวะนี้โอ้ยแบบโคตรเท่อะชอบมากเลยทุกคนเขาทำมาได้ดีจริงๆนะเห็นแล้วแบบหลงไหลเลยอะผมบอกเลยโอเคไปทางนี้ดีกว่ามีอะไรไหมโอเคตรงนี้น่าจะมีคนเยอะอยู่โอ้โหคนอย่างเยอะไม่ใช่คนไดโนเสาร์ฟาดหางหายหมด สวยงามไปครับพุ่งไปข้างหน้าต่อตอนนี้โอ้โหแม้กระทั่งเห็นไหมเราเดินผ่านก็พังพินาศหมดอะผมบอกเลยขวาซ้ายดีวะไปทางขวาแล้วกันเฮ้ยไปซ้ายขวาเดี๋ยวเอาไปซ้ายแล้วกันนะเอาไปซ้ายไปซ้ายโอ้โห ดูสิโอ้โหน้ำแบบสีใสสวยงามมากๆเลยนะผมบอกเลยนะโอเคครับท่า X หน่อยฟาดหาง โดนสวยงาม มาดิคือไม่มีใครกล้าสู้กับเราเลยผมบอกเลยนะครับแต่ก็แหงสิเป็นก็อตซิลล่าขนาดนี้ฟาดหางกระทืบฟาดหางฟาดหางฟาดหาง ชวบ โคตรหนุกอ่ะเก็บหมดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวในโอกาสหน้านะผมว่าน่าจะลองแบบไปสู้แบบ mod กับ mod ดูบ้างไหมเป็นก็อตซิลล่าสู้กับก็อตซิลล่าอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่นะแต่ว่าจังหวะนี้ครับผมข้างหน้ามีทางด้านของจะเป็นทางด้านของอะไรเนี่ยคาโนอัลฟานะครับลองดูไหมผมบอกเลยว่าไม่รอดครับจังหวะนี้ มา super beam เลยครับจังหวะนี้ชาร์จก่อนแกอัลฟาใช่ไหมแกตายแน่เฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้ โอ้โห โอ้ โห เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าแม่งสุดจัดอ่ะเฮ้ยของจริงอ่ะผมบอกเลย mod เนี้ย ตายหมดพังหมดพังหมดโอเคหินก็พังกระทืบ บับเรียบร้อยคือแบบว่านะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น mod ที่ทำมาได้ดีที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มันดูแล้วแบบนะสานฝันคนอยากเป็น god มากๆเลยนะครับผมนะผมคิดว่าถ้าใครเป็นสายก็อตซิลล่าเนี่ยเราไม่ควรจะพลาด mod นี้ในเกม Ark อย่างแน่นอนนะครับผมนะโอ้โหจังหวะนี้เยอะว่ะเยอะแบบนี้เหรอเยอะอย่างนี้ใช่ไหมโดนหน่อยไหมครับผมถ้าระเบิดพลัง ปึ๊บ กลางคืนพอดีเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้ โป๊ตูม คือพูดตรงๆนะไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรมากเลยนะครับผมนะเฮ้ยมีแบ็คคิโอตรงนี้ด้วยตัวหนึ่งคือสุดยอดจริงนะครับแต่ละท่าแต่ละเอฟเฟกต์ของมันนะครับนี่ตรงนี้ก็คือผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเกลียดมากเลยนะใน map ก็คือเป็นถิ่นฐานของพวกงูใช่ไหมตรงนี้งูแม่งเยอะงูเยอะก็ต้องโดนท่านี้ครับผมไปอีกสักครั้งหนึ่งครับผม Mega Beam Super Beam ต้น ไปครับขวาซ้ายพังพินาศหมดพังพินาศหมด โอ้คุณบ่าวด้วย เรียบร้อย <laughs> เอาดิไอ้งูทั้งหลายแหล่ตรงเนี้ยนะครับพังพินาศตายหาหมดนะผมบอกเลยตรงนี้ <laughs> ก็ถือว่าเล่นสนุกดีนะครับผมสำหรับ mod อันนี้นะยังไงก็ใครจะลองเล่นดูก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้เลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อตเนี่ยแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับก็ลอง search ดูแล้วกันนะ mod ชื่อว่า Godzilla Ark เลยนะครับผมในเกม Ark Survival Evolved วันนี้ก็คงจะฝากเท่านี้นะครับทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ